สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อคราวที่แล้วเราไปพูดของ Market ไปแล้ว แล้วต่อไปเราจะมาพูดถึงโปรไฟล์แค่สามตัวนี้ก็ช่วยพวกท่านได้เยอะละในการทำงานนะ ในการเรื่องหาตลาดนะ อันนี้มันจะเริ่มได้ลงมาแล้ว จากบนลงมาสู่ล่างแล้ว เริ่มเริ่มมาชิดๆกับข้อมูลที่เราจะใช้ทำงานแล้ว โปรไฟล์ คลิกเข้าไปเลย หน้าจอมันจะเป็นแบบนี้ โปรไฟล์ก็คือภาพรวมของบุคคล ถ้าเกิดผมไม่กรองอะไรนะ มันจะคือภาพรวมของบุคคลที่อัดงานเข้ามา แล้วเราจับได้ว่ามีใครบ้างนะเขาก็จะมี detail บอกเรา ความสุดยอดของมันก็คือเราจะหาความถนัดของแต่ละคนได้จากการ Search Category นั่นแหละ อย่างเช่น เราไปดูเทคโนโลยี อันนี้คือคนที่เขาทำเทคโนโลยีทั้งหมดนะอ่ะถ้าเกิดเราใส่จำนวน rank strength ของเทคโนโลยีไปอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เราก็จะได้ยอดฝีมือที่ทำ category นั้นนะเยอะขึ้น ในการเอาไป spy อย่างเช่นผมใส่ใส่เลย สี่สิบ คือในใน หนึ่งร้อย ใบขายดีของเขาอะจะต้องมีเทคโนโลยี สี่สิบ ใบสำหรับที่ผมจะ stream ดูอ่ะเราก็จะเจอยอดฝีมือเฉพาะทาง สอง คน ที่ขายเทคโนโลยีแล้วมี สี่สิบ ใบ เห็นไหมคนนี้เยอะหน่อยพาเป็นล้าน คนนี้อ่ะลองเอาดูดูแค่คนนี้ละกัน นี่เราก็จะเอาเขามา search ต่อ เอาเอาเลขมา search ต่อ ปึ๊ก ดูเป็น popular เขาเลย งานที่ทำและขายได้ล่าสุด ช่วงเวลาล่าสุด ถ้าอยากดูดาวน์โหลดเยอะก็ไปดูตรงนี้นะ แต่ว่าผมจะใช้ popular เป็นหลัก ไม่ นี่ก็คือเราก็ดึงข้อมูลมาแล้ว อ่ะ เรา vision ดูแต่ละส่วน เขาถนัดอะไรนะ ทำภาพประกอบอย่างเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เทคโนโลยีกับกราฟิก มาดูใบที่เขาทำเลยเห็นไหมเราก็จะเจอยอดฝีมืออย่างเงี้ยแหละที่ทำเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเลยนะครับอ่ะเราจะเห็นข้อมูลคร่าวๆแล้วแหละใส่ keyword อะไร ใส่อะไรลงขายมาวันไหน อะไรคืองานปัจจุบัน อะไรคืองานปัจจุบันที่ขายดีของเขาอะไรเงี้ยอ่ะปึ๊บเขาจะทำแต่เรื่องเดิมๆเลยเห็นไหม background เรื่องเดิมๆเห็นไหมเราจะเจอยอดฝีมืออย่างเงี้ยแหละอันนี้คือข้อดีของตัวเมนูนี้โปรไฟล์นะครับอ่ะทีนี้มันยังหาเฉพาะจุดได้อีกด้วยนะอย่างเช่นคุณต้องการดูคนที่ทำวิดีโออย่างเดียวเลย ก็ใส่ photo max photo เป็นศูนย์แล้วก็ search ดูฮะมันจะหยิบมา หนึ่งพัน อันดับล่าสุดที่ค้นหาเจอ มีเป็นมีเป็น ยี่สิบ ล้านอะแต่ว่าดึงมาแค่นี้ เพราะนี่คือ top สุดละที่ดึงมา เห็นว่ามันจะปิด photo ทิ้งเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีคนที่เริ่มทำวิดีโอแล้ว เราก็ต้องกรองเยอะกว่านั้นอีก อย่างเช่นเริ่มต้นจากจริงจังเลย ต้องมีสัก ห้าพัน เริ่มต้น ยังไม่ได้ระบุช่วงด้วยนะ อ่ะ ห้าพัน เห็นปะก็เริ่มวิดีโอตั้งแต่ ห้าพัน ขึ้นไป อันนี้ แล้วถ้าจะดูว่าใครทำอะไร ก็ไปดูตรงนี้เอา อันนี้คือทำ business ห้าตัวสำหรับวิดีโออย่างเงี้ยเอ๊ะ business อย่างเดียวเลย เป็นวิดีโอด้วย สิบสาม ตัวอ่าก็เราจะเริ่มเห็นแล้ว อันนี้ก็คือความสุดยอดของตัวโปรไฟล์นะครับ มันมันใช้ทำอะไรได้อีกบ้าง ก็คือ compare เช่น เราอยากดูคนนี้กับคนนี้ ก็เลือก compare ดูอ่าก็เปรียบเทียบ เอาไว้เปรียบเทียบสำหรับเมนูโปรไฟล์ก็จะมีประมาณนี้ครับ ที่เหลือท่านต้องลองเล่นดูเอง อันนี้ มันจะสมมุติเราได้ เป้าหมาย ก็คือตัวนี้ ทวนนะครับ เราจะเอาเป้าหมายเนี่ยไปค้นต่อที่โซนข้างล่างสุด เอาเลขไปค้นปุ๊บ เราก็จะแจกแจงออกมาดูว่าเขาขายดีใบไหน อันนี้ best seller ของเขา อ่ะผมเรียกดาวน์โหลดมาให้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง ขายดีใบไหนอย่างเงี้ย ขายอะไรได้บ้าง มี ทำเรื่องอะไรบ้างเห็นไหม คนนี้เขาก็ทำอยู่แค่เนี้ยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี เห็นไหม เราก็จะได้รู้ว่า เราจะไปหาสุดยอด ยอดฝีมือของแต่ละด้านอยู่ที่ไหนบ้างก็คือเมนู โปรไฟล์ นะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับ